ครับสวัสดีครับก็พบกับรายการนะครับคุยทุกโรคตอบทุกอาการนะครับวันนี้กับผมนายแพทย์โกเมศ กิมวัฒนากุลนะครับหรือหมอตีนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยครับนั่นก็คือเรื่องของผื่นแพ้แมสนะครับแล้วก็สิวจากการใส่แมสนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้นะครับแมสเนี่ยหรือว่าหน้ากากอนามัยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเปรียบเสมือนเป็นเสื้อผ้าอีกชิ้นหนึ่งเลยครับที่เราต้องมีติดตัวตลอดเวลาที่เราออกไปข้างนอกครับต้องมีการสวมใส่เป็นระยะเวลานานนะครับซึ่งหลายคนเวลาสวมใส่นานๆเข้าแล้วนะครับก็จะเกิดปัญหาตามมา2ปัญหาหลักๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของผื่นแพ้นะครับและเรื่องของสิวจากการใส่แมสนะครับก่อนอื่นผมขอพูดถึงในส่วนของผื่นแพ้กันก่อนนะครับ ต้องบอกนะครับว่าผื่นแพ้แมสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับหลักๆเลยนะครับก็เกิดจากการของเรียกว่าภาวะผื่นอักเสบจากการระคายเคืองซะมากกว่านะครับสำหรับผื่นแพ้สารจริงๆหรือว่าผื่นแพ้สารประกอบของแมสรวมไปถึงพวกสารเคลือบต่างๆจากแมสเนี่ยก็พบได้ครับแต่ว่าพบได้น้อยกว่านะครับผม ทีนี้นะครับก็ขอพูดถึงเรื่องของผื่นแพ้จากการระคายเคืองก่อนๆนะครับว่าจะมีลักษณะยังไงนะครับเราก็จะได้เห็นรูปภาพกันนะครับว่า ผื่นตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็จะมีรูปภาพขึ้นนะครับนี่เป็น เคสตัวอย่างของคนไข้นะครับที่ใส่แมสเป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็เกิดผื่นแดงเกิดขึ้นนะครับลักษณะของผื่นนะครับที่เกิดจากการใส่แมสระยะเวลานานแล้วเกิดจากระคายเคืองนะครับเราก็จะเห็นตามภาพเลยนะครับจะมีเรื่องของนะครับผื่นจะเริ่มแดงๆนะครับบริเวณตรงผิวหน้านะครับแล้วก็จะเห็นว่าค่อนข้างแห้งนะครับถ้าเราดูดีๆจะเห็นว่ามีรอยแตกนะครับแห้งๆอยู่บริเวณผิวหน้าทั้งสองข้างนะครับร่วมกับมีขุยเล็กๆนะครับซึ่งนะครับคนไข้ก็อาจจะมีอาการคันนะครับเล็กน้อยจนถึงคันมากนะขึ้นกับแต่ละคนนะครับทีนี้จะเห็นว่าในรูปนี้นะครับก็จะส่วนใหญ่จะถือว่าเรียกว่าเป็น ผื่นระคายเคืองแต่ว่าไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับในกรณีที่มีอาการรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวจะมีรูปถัดไปนะฮะอันนี้รุนแรงขึ้นไปอีกเราจะเห็นชัดขึ้นนะครับว่าเริ่มมีความแดงมากขึ้นนะครับแล้วก็ขุยหรือสะเก็ดเริ่มตามมาเยอะขึ้น นะครับบางคนเนี่ยถ้ารุนแรงมากๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของน้ำเหลืองเนี่ยไหลซึมได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของผื่นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความคันหรือไม่คันเนี่ยก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วแต่บุคคลนะครับบางคนคันน้อยบางคนคันมากนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าอาการของผื่นที่เกิดขึ้นนะครับจากการใส่แมสเนี่ยอันนี้หลักๆเลยครับก็คือเกิดจากความชื้นนะครับจากที่เราสวมใส่เช่นเวลาเราสวมใส่นานๆเนี่ยพวกนี้มันจะมีความชื้นอยู่ภายในแมสนะครับยิ่งเวลาเราพูดเยอะนะครับความชื้นภายในแมสก็จะยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ ร่วมไปกับการเสียดสีนะครับจากแมสกับผิวหน้าเรานะครับซึ่งการเสียดสีเนี่ยก็เกิดขึ้นจากเวลาเราคุยนะครับ <coughs> โทษนะครับเวลาเราคุยนะครับรวมไปถึงเวลาเราขยับแมสต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะมีการเกิดการเสียดสีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ร่วมกับเหงื่อที่อยู่ภายในแมสปัจจัยต่างๆพวกนี้นะครับทั้งความชื้นการเสียดสีเหงื่อน้ำลายนะครับพวกนี้จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะครับเรียกว่าความแข็งแรงของผิวหน้าเราเนี่ยสูญเสียไปนะครับจากเดิมนะครับเรียกว่า ปกติผิวเราจะมีหน้าที่ในการปกป้องนะฮะสิ่งต่างๆที่มาระคายเคืองนะครับพอเกิดปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะทำให้ความแข็งแรงพวกนี้เสื่อมลงไปทำให้สิ่งต่างๆที่เข้ามาอยู่บริเวณผิวเนี่ยเกิดการระคายเคืองต่อผิวได้มากขึ้นผิวจะมีการสูญเสียน้ำที่มากขึ้นนะครับรวมถึง pH ของบริเวณผิวก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยและก็จะทำให้เกิดการหลั่งนะครับสารก่อการอักเสบเกิดขึ้นทำให้เห็นเราลักษณะเป็นผื่นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ปัจจัยหลักๆก็อย่างที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับก็คือเรื่องของผิวเราสูญเสียความแข็งแรงไป นะครับอันนี้เป็นภาพที่ผมได้กล่าวไปก็คือในส่วนของผื่นที่เกิดจากการระคายเคืองจากการใส่แมสเป็นระยะเวลานานนะครับสำหรับผื่นแพ้จริงๆนะครับหมายถึงว่าแพ้สารแพ้ส่วนประกอบแพ้สารเคลือบนะครับอย่างที่กล่าวไปว่าพบได้แต่พบได้น้อยนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับผื่นแพ้ในชนิดนี้นะครับให้ทุกคนได้เห็นภาพกันนะครับก็เดี๋ยวเป็นเคส รูปภาพต่อไปนะฮะนี่ก็เป็นเคสตัวอย่างรายงานนะครับของคนไข้คนหนึ่งนะครับที่มีผื่นนะครับบริเวณ ตรงแก้มนะครับแล้วก็พาดผ่านบริเวณ ตรงจมูกนะครับจะเห็นว่ามีลักษณะแดงๆนะครับมีขุยเกิดขึ้นนะครับตอนแรกคนไข้ก็เข้าใจว่าเอ๊ะตัวเองจะเป็นในกลุ่มของเรียกว่าผื่นจาก SLE หรือเปล่าหรือว่าผื่นจากภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองหรือเปล่าซึ่งลักษณะพวกนี้มันจะมีผื่นแบบคล้ายกับลักษณะผีเสื้อแบบผื่นดังรูปได้นะครับแต่เมื่อแพทย์นะครับทำการตรวจอย่างละเอียดนะครับร่วมกับการเจาะแลบต่างๆแล้วปรากฏว่าทุกอย่างก็ปกติดีนะครับก็เลยซักประวัติเพิ่มเติมพบนะครับว่าคนไข้เนี่ยมีลักษณะผื่นเนี่ยเกิดขึ้น 2 วันหลังจากที่ใส่แมสเมื่อเอาแมสมาดูนะฮะอันนี้รูปภาพถัดไปนะฮะก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะผื่นเนี่ยก็ตรงกับบริเวณตรงโฟมนะครับที่อยู่บริเวณแมสนะครับคนไข้คนนี้นะครับก็ได้ทำการตรวจเพิ่มเติมไปอีกนะครับในรูปถัดไปนะครับผม เขาเรียกว่าการทำ patch test นะครับ patch test เนี่ยจะเป็นการ test ว่าเราแพ้ต่อสารชนิดนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูในรูป A นะครับรูปใหญ่คือรูปตรงกลางนะจะเห็นว่ามีสี่เหลี่ยม อยู่ 4 ช่องนะฮะสี่เหลี่ยม 4 ช่อง แล้วก็มีด้านล่างเนี่ยเป็นเหมือนแผ่นขาวๆนะครับอันนี้เกิดจากการที่เขาพลิกตลบลงมานะฮะถ้าเราดูข้างบนนะฮะตรงช่อง B นะครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับตรงนี้เนี่ยช่องนี้เขาจะมีการเอา ที่บริเวณโฟมตรงแมสไปแปะแล้วก็ทดสอบปรากฏว่าเกิดผื่นแดงเกิดขึ้น ก็แสดงว่าคนไข้เนี่ยแพ้ต่อโฟมบริเวณแมสนั้นจริงๆนะครับและในรูปขวาสุดนะครับเห็นว่าเขามีการทดสอบเพิ่มเติมนะครับซึ่งในโฟม ในที่อยู่ตรงบริเวณแมสเนี่ยพวกนี้จะเป็นสารประกอบในกลุ่มของเรียกว่าโพลียูริเทนนะครับก็มาทดสอบตรวจละเอียดเพิ่มไปอีกนะครับก็พบว่ามีการแพ้ในสารกลุ่มนี้จริงๆในเคสนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวไปว่าก็ถือว่าได้ว่าเป็นผื่นแพ้สัมผัสหรือว่าเป็นผื่นแพ้จากสารนั้นจริงๆนะครับจากส่วนประกอบของแมสนะครับแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะแพ้ในกลุ่มของพวกสารเคลือบต่างๆในเคสนี้เราแพ้ตรงบริเวณโฟมนะครับที่บริเวณตรงเกาะตรงแมสตรงนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของผื่นแพ้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกผื่นลักษณะนี้พบได้น้อยกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น เรียกว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปก็จะเป็นกลุ่มของเรียกว่าผื่นแพ้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแพ้ระคายเคืองนะครับ แพ้สัมผัสเป็นต้นสำหรับวิธีการรักษาในกลุ่มผื่นนี้นะครับ แน่นอนครับถ้าสมมุติเราเป็นผื่นเสร็จปุ๊บวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือการไปพบแพทย์นะครับ เพื่อได้รับการวินิจฉัยแล้วก็การรักษา ในกรณีที่คนไข้เป็นไม่เยอะเหมือนรูปภาพรูปตอนแรกที่ผมได้โชว์ไปนะก็คือเป็นแดงๆปื้นๆมีขุยเล็กน้อยครับ แพทย์อาจจะพิจารณานะครับในการสั่งยากลุ่มสเตียรอยด์อ่อนๆนะครับที่เหมาะกับใบหน้าให้ทานะครับร่วมไปกับ ยาแก้แพ้ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ายาสเตียรอยด์นั้นถือว่ามีประโยชน์นะครับในการลดการอักเสบนะครับ แต่ว่าต้องใช้ให้ถูกโรคนะครับผมแล้วก็ใช้ให้ในระยะเวลาที่เหมาะสมไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดผื่นแพ้นะจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ยก็จริงๆไม่ควรจะเราก็ไม่แนะนำนะครับให้ไปซื้อยาทาเองนะครับ ควรจะไปพบแพทย์นะครับ แล้วก็ให้รับวินิจฉัยแล้วก็การรักษาอย่างถูกต้องนะครับผม ซึ่งถ้าผื่นเนี่ยเป็นไม่เยอะแดงเล็กน้อยมีขุยเนี่ยการทายาพวกนี้นะครับภายในระยะเวลา 1 สัปดาห์เนี่ยผื่นจะดีขึ้นนะครับอย่างชัดเจนนะครับผมสำหรับวิธีการป้องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปพูดในรวบตอนท้ายเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาถึงประเด็นที่2นะครับตอนแรกเราพูดถึงเรื่องของผื่นแล้วนะครับ ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของสิวนะครับจากการใส่แมสนี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักเหมือนกัน แล้วก็เจอกันบ่อยมากๆนะครับ จนถึงกับขั้นมีคนตั้งชื่อเป็นโรคใหม่เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นเก๋ๆนะครับว่าเป็น maskne นะครับผม เดี๋ยวรูปถัดไปขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น maskne ครับก็ย่อมาจาก mask ก็คือหน้ากากอนามัยนะครับ รวมกับคำว่า acne นะครับก็คือสิวนะครับ เกิดเป็นศัพท์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเป็น maskne ก็คือสิวจากการใส่แมสนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราก็เชื่อว่าการใส่แมสระยะเวลานานๆเนี่ย เวลามีการพูดมีการขยับพวกนี้จะเกิดการเสียดสีเกิดขึ้นนะครับ การเสียดสีพวกนี้นะครับจะเกิดการทำให้รูขุมขนเนี่ยมีการอุดตันนะครับ ร่วมไปกับความชื้นนะครับ แล้วก็ความร้อนภายในแมสนะครับ เวลาเราพูดคุยนะครับ รวมไปถึง pH ของผิวที่สูญเสียไป พวกนี้นะครับจะทำให้เรียกว่าความสมดุลของแบคทีเรียบนใบหน้าเนี่ยสูญเสียความสมดุลไปนะครับ ปกตินะครับบนใบหน้าเราเนี่ยจะมีแบคทีเรียค่อนข้างหลากหลายนะครับ จะอยู่ด้วยกันอย่างสมดุล พวกนี้จะไม่ก่อให้เกิดโรคนะครับ แต่กรณีที่เรียกว่าผิวมีความชื้น มีการเสียดสี มีความร้อน pH ต่างๆ สูญเสียไปนะครับ ความสมดุลพวกนี้จะผิดเพี้ยนไปนะครับทำให้มีโอกาสที่เชื้อสิวนะครับจะเติบโตมากขึ้นนะครับ ร่วมไปกับการที่มีการอุดตันของรูขุมขนนะครับ พวกนี้จะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เราสิวเห่อขึ้นได้นะครับผม ซึ่งเห่อขึ้นบริเวณไหนครับ ก็มีบริเวณที่จำเพาะก็คือบริเวณที่เราใส่แมสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น area นะครับอันนี้เป็นรูปถัดไปนะครับ ก็จะเป็น area ที่เขากล่าวไปนะครับ ก็คือตำแหน่งของโอโซนนั่นเองนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ก็คือนี่ครับบริเวณวงกลมที่เราใส่แมสเนี่ยก็จะมีเกิดสิวบริเวณนี้เกิดขึ้น ในส่วนของ T-zone อันนั้นเป็นสิวโดยภาวะปกติที่คนอาจจะเป็นกันมากบริเวณ T-zone ที่มีความมันเป็นพิเศษเป็นต้นนะครับ U-zone นี้ก็เป็นสิวเวลาเขาเรียกว่าเป็นสิวในวัยผู้ใหญ่เป็นต้นนะครับหรือว่าจริงๆการใส่แมสแล้วมีการเคืองตรงนี้ก็จะเกิดสิวลักษณะนี้เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ O-zone นี่จะจำเพาะมากกว่านะครับในกรณีของการใส่แมสก็คือบริเวณตรงรอบตรงที่บริเวณที่แมสครอบนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับคำว่าแมสเน่หรือสิวจากการใส่แมสนะครับก็มีเกณฑ์ในการวินิจฉัยนะครับนั่นก็คือจะต้องมีสิวนะครับเกิดขึ้นภายใน 6 สัปดาห์นะครับหลังจากที่มีการใส่แมสอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ใส่อย่างเป็นประจำนะครับหรือในคนไข้ที่เป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าสิวต้องแย่ลงนะครับจากการที่มีการใส่แมสอย่างเป็นประจำภายในระยะเวลา 6 สัปดาห์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับอย่างที่บอกนะครับคือเป็นเรื่องของสิวจากการใส่แมสนะครับทีนี้มาพูดถึงส่วนของที่สำคัญที่สุดนะครับในวันนี้ก็คือเรื่องของการป้องกันนั่นเองนะครับตะกี้เราพูดถึงเรื่องของผื่นไปแล้วนะครับเรื่องของสิวไปแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการที่ผิวหน้าของเราเนี่ยสูญเสียไปหลักสำคัญก็คือการป้องกันนั่นเองนะครับผมอันดับที่1เลยนะครับแน่นอนนะครับก็คือหลายคนจะใช้เรื่องของเรียกว่าแมสที่เป็น surgical mask อย่างที่กล่าวไปใช่ไหมฮะพวกนี้มีการระคายเคืองได้ในคนที่พูดเยอะการใช้เรียกว่าการใช้ทิชชู่นะครับบางๆนะครับที่ไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็อ่อนโยนเบาบางนะครับแล้วมารองบนใบหน้าชั้นหนึ่งนะคั่นระหว่างผิวกับแมสเนี่ยครับจะช่วยได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วเราอาศัยการเปลี่ยนนะครับทิชชู่ตรงนี้บ่อยๆนะครับผม เช่นอาจจะเป็นทุก2ชั่วโมงหรือทุกครั้งที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราพูดแล้วเริ่มมีเหงื่อเยอะอยู่ภายใต้แมสแล้วหรือเริ่มเหม็นจากเหงื่อหรือเหม็นจากน้ำลายเนี่ยให้มีการปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ระคายเคืองได้น้อยลงแต่ทิชชู่ที่มาซ้อนนะครับไม่ควรจะหลายชั้นเกินไปนะครับเนื่องจากทำให้มีอาการอับชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันที่2เลยนะครับกรณีคนไข้ที่สวมเป็นหน้ากากผ้านะครับอันนี้ก็ให้เลือกเป็นผ้าคอตตอน 100% นี้ก็ดีที่สุดนะครับหรือว่าผ้าที่มีการทออย่างละเอียดนะครับแต่ว่าจะต้องโปร่งนะครับแล้วก็เบาบางสามารถอากาศถ่ายเทได้สะดวกอันนี้ก็จะปลอดภัยและที่สำคัญต้องซักหรือว่าเปลี่ยนแมสทุกวันนะครับไม่ควรจะใช้ซ้ำนะครับผม เพื่อลดการหมักหมมนั่นเองนะครับ อันที่3นะครับอันนี้หลายคนรู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือการถอดแมสเมื่ออยู่คนเดียวนะครับหรือว่าไม่มีคนพลุกพล่านนะครับเพื่อระบายความชื้นออกไปนะครับแล้วก็เรียกว่าถือว่าเป็นการพักหน้านะครับผม และอันที่4ก็คือเรื่องของการล้างหน้านี่การล้างหน้าเนี่ยก็ไม่ควรล้างเกินนะครับวันหนึ่ง 2-3 ครั้งไม่ควรเกินกว่านี้นะครับเพราะว่าการล้างหน้าที่บ่อยเกินไปนะครับจะทำให้ผิวนะมีความยิ่งแห้งแล้วก็เกิดการระคายเคืองหน้าที่มากขึ้นนะครับและผลิตภัณฑ์ที่ใช้ล้างหน้านะครับควรจะเป็นเจลหรือโฟมล้างหน้านะครับที่มี pH ประมาณ 5 ถึง 5.5 นะครับผมก็พวกนี้จะต้องอ่อนโยนต่อผิวไปด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงในกลุ่มพวกที่เป็นสบู่ก้อนนะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่เราล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้ามันตึงเอี๊ยดจนเกินไปนะครับพวกนี้จะไม่ค่อยเหมาะนะครับเนื่องจากว่าถ้ามันตึงจะ เกินไปหลังจากที่เราล้างเนี่ยพวกนี้มันจะพัดพาสิ่งที่มีประโยชน์ที่คุมผิวเราเนี่ยออกไปด้วยนะครับผิวก็จะเริ่มยิ่งเสียนะครับสำหรับบางคนบอกว่าเอ๊ะเราไม่ใช้พวกกลุ่มโฟมล้างหน้าได้ไหมใช้แค่น้ำเกลือล้างหน้าได้หรือเปล่านะครับจริงๆต้องบอกว่าน้ำเกลือนั้นไม่เพียงพอนะครับอาจจะทำให้ไม่สะอาดเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าในแต่ละวันที่เราใส่แมสมันจะเกิดการหมักหมมมีสิ่งสกปรกการใช้น้ำเกลืออย่างเดียวบางครั้งเนี่ยมันล้างสิ่งสกปรกเหล่านี้เนี่ยออกไปไม่หมดนะครับทางที่ดีควรจะใช้เป็นโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนดีที่สุดนะครับผม อันที่5นะครับอันนี้คือเรื่องของครีมบำรุงนะครับหรือมอยเจอไรเซอร์ก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่ว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะหรืออาจจะเรียกว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับอย่างที่เรากล่าวไปนะครับผื่นหรือว่าสิวพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นเกิดจากผิวหน้าของเรานะครับที่มันสูญเสียความแข็งแรงไปนะครับการทาครีมบำรุงหรือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยมันเปรียบเสมือนเราทาเพื่อให้เป็นเกราะป้องกันนะฮะให้กับผิวหน้าของเราให้ผิวหน้าของเรากลับมามีความชุ่มชื้นมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นมันก็จะทนต่อการระคายเคืองต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งมอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงเนี่ยก็ควรที่จะเลือกในกลุ่มที่ไม่มีน้ำหอมนะครับและไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนะครับฉลากบางอย่างมันก็จะเขียนไว้ว่าเป็นกลุ่มเช่นเป็น fragrance free นะครับ non comedogenic นะครับก็จะหมายถึงว่าไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันและควรเลือกในกลุ่มที่เป็นเนื้อบางเบานะครับเช่นเป็นโลชั่นเป็นต้นนะครับหลีกเลี่ยงในกลุ่มผู้ที่เป็นขี้ผึ้งหรือว่าเนื้อหนักๆนะครับที่จะอาจจะทำให้เกิดการอุดตันต่างๆเกิดขึ้นได้หรือจะเหนียวเหนอะหนะจนเกินไปนะครับระหว่างวันนะครับ และอันที่6นะครับสำหรับผู้หญิงนะครับเรื่องการแต่งหน้านี้แน่นอนหลายคนก็รู้กันบ้างแล้วครับก็คือเราก็แต่งหน้าเฉพาะโซนข้างบนนะครับบริเวณภายใต้แมสเนี่ยเราอาจจะเว้นไว้นิดนึงนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการอุดตันจากกลุ่มพวกเครื่องสำอางเป็นต้นนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการพักผ่อนให้พอเหมาะนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงจากความเครียดที่มากจนเกินไปนะครับเพราะเรามีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าความเครียดนั้นกระตุ้นให้เกิดสิวเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับกระตุ้นให้กระบวนการอักเสบนั้นเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ลดความเครียดลงเองนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการป้องกันทั้งหมดนะครับที่เรียกว่าแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ปฏิบัติตามกันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่างที่เราได้กล่าวไปสาระความรู้ก็คือเรื่องของผื่นแพ้นะครับรวมไปถึงสิวนะครับแล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการป้องกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับกับทางผู้ชมนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็อาจจะต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะไม่ทันไลฟ์ในครั้งนี้ก็สามารถดูนะครับย้อนหลังจากทาง YouTube ของทางช่องโรงพยาบาลได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับสาระความรู้ต่างๆของโรคผิวหนังในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับหมอตีก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ